สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับ วันนี้ครับผมอาร์ตครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์จะมาส่งมอบรถใหม่นะครับให้กับลูกค้านะครับจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันหน่อยนะครับว่าทำไมถึงเลือกให้อาร์ตได้ดูแลแล้วก็ประทับใจอะไรกับรถคันนี้บ้างเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันเลยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพีรรัตน์นาคสอนค่ะ
ครับพี่ทำไมพี่ถึงเลือกใช้ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ครับพี่
ก็ชอบรูปทรงสวยงามแล้วก็การใช้งานคุ้มค่า
ครับ ครับพี่
ค่ะ
แล้วพี่ประทับใจอะไรกับรถคันนี้บ้างพี่
ก็ประทับใจเครื่องยนต์
ครับ
ชุดแต่ง
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ
ครับ
สวยงามมากชอบค่ะ
ครับ แล้วชุดแต่งอันนี้ก็เป็นชุดแต่งที่แบบว่าเลือกเองเลยใช่ไหมพี่
ใช่ คือศึกษามานานแล้วชุดแต่งแบบนี้ก็คือชอบถูกใจเลย
ครับ ครับ อ่าแล้วผมถามอีกนิดนึงพี่เรื่องการเสนอราคาพี่เป็นไงบ้างครับเร็วไหม
เสนอราคาเร็วมากการันตีได้ภายในห้านาทีจริงๆอันนี้
ว้าว
ชื่นชมมากตอบไวมาก
ครับ ครับผม
ครับ
อ่าแล้วในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์พี่เป็นไงบ้างครับเร็วไหม
ไฟแนนซ์ก็เร็วหนึ่งวันถึงสองวันก็คืออนุมัติแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเรื่องรอรถนานไหมพี่
รอรถไม่นานเลยครับ
ครับ
ประมาณห้าวันสอง
ประมาณห้าวันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าสุดท้ายพี่อยากจะฝากอะไรกับลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจใช้มิตซูบิชิอยู่บ้างไหมพี่
ก็ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อ Mitsubishi Pajero Sport ไหมก็คือแนะนำเลยตัวนี้สวยจริงแล้วก็ราคาไม่แพงคุ้มค่าการใช้งานแน่นอน
ครับพี่
ครับแล้วก็ถ้าใครจะสนใจ Pajero Sport แนะนำให้มาซื้อกับน้องอาร์ตได้เลย
ครับพี่
แนะนำดูแลดีมากๆครับ
ครับพี่ อ่าอีกนิดนึงพี่ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ก็คือขายเซรั่มโซหน้าเพจก็คือพีรรัตน์นาคสอนเข้ามาชมเลือกสินค้าได้เลย
โอเคครับพี่ก็เดี๋ยวยังไงลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจอ่ารถยนต์ทักหาอาร์ตถ้าสนใจเซรั่มทักหาพี่นะครับก็เดี๋ยวอาร์ตจะขึ้น
ครับ ได้
Facebook ให้นะครับลองไปดูข้อมูลนะครับในส่วนของเซรั่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเราจะไปส่งมอบรถกันที่ไหนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.